สวัสดีค่ะ มาฟังดวงรายสัปดาห์นะจ๊ะ ของคนที่เกิดในปีขาลค่ะ ในช่วงของวันที่ สามสิบเอ็ดถึงวันที่ หก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูดวงคนปีขาลนะคะ คนปีขาลได้ไพ่มา Ace of Pentacles นะคะ ได้ไพ่แห่งโชคลาภ ได้ไพ่แห่งเกี่ยวเรื่องของการรับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ หรือนะคะ พูดง่ายๆว่าจะมีโอกาสดีทางการเงินแหละ เออ นะคะ ประตูเปิดค่ะ เจ้าชะตาวาสนาเจ้าชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินลาภลอยเข้ามานะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี แล้วดวงดีของคนที่เกิดในปีขาลในรอบสัปดาห์นี้หมอพิมพ์ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เช่นนะคะ ใครที่ตกงานมานานจะได้รับข่าวดีเกี่ยวเรื่องของการงานจ้านะคะ เป็นงานเกี่ยวเรื่องของงานด้านบริการ หรือว่ามีงานเข้ามาให้เลือกนะคะ หลายๆงาน หรือใครที่มีงานประจำอยู่อะนะคะ กำลังมองหาช่องทางรายได้เพิ่มอยู่ เออ นะคะ นะ หรือบางคนมีงานประจำอยู่แล้ว หางานอดิเรกเข้ามาเสริมก็สามารถทำได้ ใครที่ทำงานมากกว่าอย่างหนึ่งอย่างสองอย่างขึ้นไปก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ แต่ในสิ่งที่เราต้องระวัง ใครที่มีหุ้นส่วนอยู่นะคะ นะ ปัญหาของคนปีขาลนะ หุ้นส่วนจ้านะคะ หุ้นส่วนหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร ถ้ามีหุ้นส่วนเนี่ย เราจะต้องเหนื่อยกับหุ้นส่วนนะคะ ตกลงเกี่ยวเรื่องของการค่าใช้จ่ายรายได้ผลประโยชน์ต่างๆนะคะ หรือใครที่จะแบบมองกำลังอยู่ที่มองหา เอ่อ เขาเรียกว่ามันมีโอกาส เออ หมอพิมพ์ขอพูดอย่างนี้ดีกว่า มันมีโอกาสในการมองหาช่องทางเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามา แต่มันไม่ได้บ่งบอกว่ามันจะประสบความสำเร็จ อันดับแรกนะคะ มีโอกาสมา แต่บางคนหยิบจับไม่ได้ มีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือแบ่งเวลาไม่พอจากที่รักนะคะ แบ่งเวลาการบริหารจัดการไม่พอ รู้สึกว่าไอ้ที่มันมีอยู่มันก็เต็มกลืนแล้ว แต่ว่าอยากได้เงินเพิ่มไหม อยากได้เพิ่มนะคะ ปัญหาของคนที่เกิดในปีขาลก็ไปแบ่งเวลาให้ถูกนะคะ ว่าเรื่องไหนสำคัญ เรื่องไหนรายได้ดีกว่า แล้วก็เราก็ต้องค่อยๆคิดพิจารณางานไหนที่มันยากตัดออกไป เอางานที่ง่ายได้ได้เงินเร็วดีกว่านะคะ สำหรับคนที่เกิดในปีขาลนะ ต่อมาค่ะ ใครตกงานมีโอกาสได้งาน ใครมีงานประจำมีโอกาสที่จะมีงานเพิ่ม แต่งานของคุณเนี่ยนะจะต้องอาศัยศักยภาพนะคะ ความสามารถของคุณเอง เป็นงานที่ต้องเหนื่อยด้วยตัวเองนะคะ ไปหวังพึ่งใครนะคะ ในช่วงนี้หมอพิมพ์มองว่าน้อยมาก หวังพึ่งตัวเอง มีโอกาสได้เงินเข้ามานะคะ มีเงินเข้ามาเป็นก้อนก็จ่ายออกเป็นก้อนเช่นเดียวกันสำหรับคนที่เกิดในปีขาล บางคนตัวเองก็สามารถสร้างรายได้ตัวเอง แต่บางคนก็จะมาในรูปแบบของอะไร คนในครอบครัว คนรักให้ความช่วยเหลือนะคะ หรือจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีที่จะมาชี้แนวทางในการในช่องทางทำมาหากินให้กับเรานะคะ แต่อย่าหวังพึ่งใครนะ คุณจะต้องทำด้วยตัวเองนะคะ คนปีขาลเนี่ยเงินมาปัญหาจบ เออ นะคะ เหนื่อยไปสิ เหนื่อยหางานไปสิ ตัวเองก็ต้องแบกรับภาระของคนในครอบครัว รวมถึงค่าใช้จ่ายด้วย บางคนไม่สบายด้วยใช่ไหมนะคะ ในครอบครัวเนี่ยรอจ่ายบิล บิลค่าน้ำค่าไฟ ค่าโรงเรียน ค่าการศึกษา ค่าประกันชีวิต โอ้ เยอะแยะมากมายนะคะ แต่เงินมาไหม มาจากความสามารถของตัวเอง หรืองานประจำที่เราทำซ้ำๆ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ใครที่มีช็อป มีห้างร้านของตัวเองเนี่ย บิลค่าใช้จ่ายเยอะ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่ามากันเยอะแยะมากมายเลย แต่จ่ายได้ไหม จ่ายได้ค่ะนะคะเอาว่าความสบายใจดวงดีของคนที่เกิดปีขาล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตัวเอง นะคะนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพูดถึงเรื่องงานก่อนเรื่องงานวุ่นวายไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรวุ่นวายแน่ๆเลยแล้วคุณจะต้องเข้าไปเข้าไปแก้ไขปัญหาบางคนก็มีแต่คนถ้าทำงานในองค์กรใหญ่ๆมีแต่มีแต่คนพูดมีแต่คนให้ความหวังแต่สุดท้ายแล้วต้องรอพึ่งคุณคนเดียว เออนะจ๊ะเพราะฉะนั้นจงภูมิใจเถิดนะคะที่เกิดเป็นคนปีขาลเออประมาณนั้นนะจ๊ะอ่ะว่ากันไปปีขาลเนี่ยเป็นปีที่แบบค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรเหนื่อยนะคะอดทนอยู่แล้วเข้มแข็งเข้มแข็งอยู่แล้วนะคะใช้ศักยภาพตัวเองแล้วกันแต่รักษาตัวเองอย่าให้ป่วยนะจ๊ะใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของสวยของสวยงามนะคะธุรกิจที่เกี่ยวเรื่องของการติดต่อต่างชาติต่างภาษาของการเดินทางไปได้เรื่อยๆ นะคะไม่เหมาะกับงานประจำนะคะอยู่บางบางคนแล้วอ่ะบางทีออกนอกบ้านทำงานวิ่งเต้นนะคะการทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของไม่นั่งอยู่กับที่การเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันเหมือนว่าไปแล้วก็ป่วยคิดว่าพักอยู่บ้านแล้วจะหายป่วยยิ่งเป็นกว่าเดิมจ้ะนะคะเอาเป็นว่าออกนอกบ้านดีที่สุดนะจ๊ะอ่ะงานบริการงานธุรกิจไปได้สวยจ้านะคะ ไปได้สวยในสิ่งที่อนาคตอันใกล้ อันใกล้นี้นะคะงานของคุณจะได้รับการชื่อชื่อจะได้รับชื่อเสียงและการชื่นชมเออนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่มีเจ้านายเจ้านายจะแบบค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะคะอาจจะต้องให้เราไปจัดการไปจัดสรรไปทำอะไรให้กับเขาให้เป็นประโยชน์ผลประโยชน์กับตัวเขาเองก็ว่ากันไป นะคะสำหรับสิ่งแวดล้อมที่เข้ามานี่บอกเลยมีเรื่องอึดอัดนะคะเหนื่อยค่ะเหนื่อยแต่ว่าอึดอัดก็บอกใครไม่ได้พอพูดไปพูดกับคนรักพูดกับคนรอบข้างสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นจบที่เราอยู่ดี นะคะต้องจบที่เราแค่นั้นละจ้ะนะคะช่วงนี้ถึงแม้จะเหนื่อยยังไงก็ต้องแบบ สถานการณ์อึดอัดกับสิ่งแวดล้อมบอกได้เลยว่าเราเท่านั้นนะคะที่จะจบปัญหาทุกอย่างนะคะสำหรับคนปีขาลนะคุณจะเป็นที่พึ่งของคนอื่นแต่ถ้าเกิดเราจะไปพึ่งคนอื่นนั้นน่ะนะคะจะไปเรียกร้องอะไรไม่ได้หรอกนะคะอยู่ที่ตัวของเราเองเราต่างหากที่เราจะต้องก้าวขาและเป็นผู้นำในรอบสัปดาห์นี้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะจ๊ะ อ่ะ มาดูค่ะเรื่องการเงินการเงินนะคะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะเช่นเดียวกันนะคะ จ่ายเยอะมากค่ะบิลค่านู่นค่านี่ต่อให้มีรายได้เข้ามาเงินของคุณก็จะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งที่บ้านที่อยู่อาศัยคนรักนะคะค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายตามค่าธรรมเนียมนะคะซึ่งมันมีเอ่อมันมีรออยู่แล้วแหละซึ่งคุณรู้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าหยุดไหมคนปีขาลยังไงก็ไม่หยุดหาต่อค่ะนะแต่ช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ อารมณ์จะฉุนเฉียวง่ายมีอะไรเข้ามากระทบจะหงุดหงิดจะแบบเขาเรียกว่า เอ่อ มันจะทำจามใจตัวเองนะคะ นะบางทีอยากจะทำอ่ะนะคะแต่มันทำไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะมันจะหงุดหงิดตัวเองนะคะสำหรับคนปีขาลนะ อ่ะมาดูค่ะเรื่องของการเงินแก้ไขปัญหาได้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรบางคนอยู่บ้านเฉยๆก็มีคนเข้ามาหาหาเงินให้ นะคะมีคน support โดยเฉพาะใครที่มีคนในครอบครัวคนรักของคุณ เนาะนะคะการเงินแก้ไขปัญหาได้จ้าเงินเข้ามาเป็นก้อนก็ออกเป็นก้อนเช่นเดียวกันนะจ๊ะ อ่ะ มาดูสำหรับใครที่อยากค้าขายที่ดิน เกี่ยวเรื่องของการค้าขายที่ดินขายอสังหานะคะมีการเซ้งร้านนะคะมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในช่วงของประมาณกลางๆเดือนสิงหาไปจะมีโอกาสที่ดีขึ้นนะคะมีโอกาสที่ดีขึ้นนะ การค้าขายอสังหาหมอพิมพ์มองว่าจะมีคนเข้ามาดู นะคะแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อเนาะ อ่ะ มาค่ะนะคะความรักเป็นยังไงบ้างความรักของคนปีขาลเนี่ยนะคะจะยุ่งหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะคะทำมาหากินมันเหมือนว่าเราหยุดไม่ได้อะต่อให้เราเปิดหยุดไม่ได้เลยนะคะถ้ามีงานเข้ามาก็ต้องวิ่งเต้นต้องทำแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคนรอกินกับคุณอยู่นะคะบางคนมีสามีมีเมียมีแฟนมีลูกเนี่ยรอเรานะคะแบกรับภาระทุกอย่างเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดในปีขาลนะแต่คนรักพอใจไหมคนรักก็เหมือนพยายามแบบคนรักก็เหมือนจะไม่พอใจในสิ่งที่เราทำอยู่นะคะ เนาะมันจะมีเรื่องหงุดหงิดเข้ามาเกิดขึ้นมันเหมือนว่าเราพยายามดิ้นรนเต็มที่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันถึงขั้นทะเลาะกันรุนแรงไหมหมอพิมพ์ว่าก็จะมีเถียงกันเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะเรื่องจุกจิกมากกว่านะคะ นะให้ทรงอารมณ์กันไปนะคะต่างคนต่างเหนื่อยเนาะเราก็ต้องไม่โทษกันนะนะคะ คนโสดล่ะคะคนโสดมีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาให้เลือกค่ะเจอกันในสายงานก็ได้นะคะ มีคนเข้ามาให้เลือกแต่ว่าการใช้จะพังประตูเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะหมอพิมพ์มองว่าต้องใช้อาศัยระยะเวลาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเน้นเงินทำงานไปก่อนนะคะเกี่ยวเรื่องของความรักเนาะ อ่ะโอเคนะคะมาดูค่ะสำหรับโชคลาภเกี่ยวเรื่องของการงานโชคลาภเนี่ยนะคะแล้วเรื่องของโชคลาภของแต่ละคนความโชคดีของคนปีขาลนะจะมาจากเจอคนแนะนำ ชี้ช่องทางให้มีตัวเลือกให้ นะคะ การ ขยับขยายขยับขยายเรื่องการงานไปได้ดี ขยับขยายได้การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายได้มีได้ดีหมดเลยนะคะ ใครที่รอเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่าการเดินทางจะรับการสนับสนุนนะคะจากเพศผู้หญิงนะ อ่ะโอเคนะจ๊ะ กลุ่มของการค้าขายของสวยของงามได้นะคะใครที่ทำอาชีพเกี่ยวเรื่องของการขนส่งโลจิสติกการเดินทางไปได้สวยงามบริการไปได้สวยจ้านะคะ ต่อมานะคะมาดูวันที่ดีนะคะของคนที่เกิดในปีขาลวันที่ดีของคุณคือวันที่หนึ่งวันที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ดีจ้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ดีนะในช่วงของวันที่สามสิบลองป่วยนะคะเราไม่สบายอาจจะบางคนอาจจะได้กินยาพบหมอพบแพทย์ตามนัดก็ว่ากันไปรักษาตามอาการไปนะคะ ตำแหน่งที่บ้านที่อยู่อาศัยค่ะหมอพิมจะบอกคนปีขาลแนะนำว่าให้นำเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้ว นะคะของที่ไม่ใช้แล้วไปบริจาคหรืออาจจะบริจาคกำลังทรัพย์ตามสถานที่พยาบาลตามโรงพยาบาลต่างๆให้กับบ้านคนพิการคนยากไร้ทำได้หมดเลยเป็นการเสริมดวงนะคะของคนที่เกิดในปีขาลจะทำกี่บาทก็ตามกำลังทรัพย์ของตัวเราซึ่งทำให้ไม่ไม่ให้เราเดือดร้อน เนาะทิศที่ถูกโฉลกของคุณนะคะคือทิศตะวันตกทิศตะวันตกและทิศเหนือ นะคะ ทิศเหนือค่ะ ตะวันตกเฉียงเหนือได้นะคะ สีเสริมดวงของคุณเลยเน้นเป็นเขียวค่ะ เป็นเขียวเป็นส้ม เขียวส้มชมพูได้นะจ๊ะ เหลืองได้ค่ะนะคะ น้ำตาลได้ นะคะ ในสิ่งที่เราต้องรอคอยนะคะ บางคนรอคอยเงินอยู่ใช่ไหมนะคะ รอคอยเงินอยู่ถามว่าจะประสบความสำเร็จไหมก็รอคอยรองานสำเร็จค่ะนะคะ โดยเฉพาะใครที่รอเกี่ยวกับเรื่องของใหญ่ๆหนักๆ มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกัน ใครสมัครงานก็จะได้งานเร็วๆนี้แหละจ้านะคะ ก็เป็นข่าวดีนะ มีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในไทยต่างแดนก็ว่ากันไปนะคะ แนวทางของเรื่องของเลขนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของบัตร ไปคิวบัตรของคุณวันที่คุณไปพบหมอพบแพทย์ก็ลองซื้อติดไปหน่อยดูหรือเลขเบอร์โทรศัพท์ของคุณค่ะนะคะ เลขโทรศัพท์สามตัวท้ายนะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ บางคนเขียนไว้ก็ลืมออกมาจากเลขของการเก็งด้วย แต่ว่าเลขหน้าไพ่นะคะ ก็จะเป็นเลขห้าเก้าเก้าห้าจ้านะคะหนึ่งห้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจ้ะ นะคะ แล้วก็จะมีแปดแปดนะคะ มีแปดแปด มีสามห้าห้าสามนะจ๊ะนะคะ โดยรวมนี่ก็พูดง่ายๆว่า หรือบางคนอยากจะไปซื้อลอตเตอรี่ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไรดี ให้คงลองให้คนที่มีสีผิวตรงข้ามกับคุณซื้อ นะคะ สีผิวตรงข้ามของคุณนะ ถ้าคุณเป็นคนผิวดำแดงก็ต้องผิวขาวซื้อเลยนะคะ นะ ให้เขาเลือกให้นะจ๊ะ อ่ะ มีอะไรอีกนะคะ สีบอกแล้วเหลืองได้ขาวได้นะคะ โดยรวม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนปีขาลเป็นจังหวะที่ดวงดีค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง หรือใครมีตำแหน่ง ใครมีบ้าน มีกระจกเช็ดค่ะคุณคะ เช็ด ช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดบ้าง เกี่ยวเรื่องของการดิ้นรนนะคะ บางทีแบบอาจจะมีเรื่องเข้ามากระทบความน้อยใจง่ายๆนะคะ คือย้ำคิดย้ำทำแหละนะคะ ของคนปีขาลเนี่ยนะคะ ก็คิดอยู่อย่างนั้น มันบางทีก็แบบตัดอารมณ์ได้ยากเหมือนกันนะคะ ก็ต้องค่อยๆผ่าน ค่อยๆแก้ไขปัญหาไปทีละจุด แต่หมอพิมเชื่อว่าดวงโดยรวมของคนปีขาลในรอบสัปดาห์นี้เป็นปีที่ดวงดีปีหนึ่งนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ